บุกกองละครรอยไหมเค้นแอฟเปิดปากสงกรานต์ซื้อรถให้ เอาละครับตอนนี้เรามากันที่ละครเรื่องนี้หลายคนพูดถึง
เอออยากดูอยากดู
คุณเป็นคนหนึ่งที่ดูละครไทยนะฮะคุณชอบสไตล์ของพี่ออฟพงษ์พัฒน์หรือเปล่าครับ
ดู ก็ชอบนะคะดาราที่เขามาเลือกคัดมานี่ก็น่ารักทั้งนั้น
แล้วก็คุณว่ารายละเอียดของงานเขาเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็ดราม่าดีนะคะ
ดราม่าดีใช่ไหมครับผมยังไงต้องลองติดตามครับกับละครเรื่องนี้นะครับตอนนี้ก็ทำไป
อืม ค่ะ
40% แล้วครับ
ค่ะ
นี่เลยนะฮะก็ต้องตระเวนนะครับถ่ายละครเรื่องนี้มาแล้วหลายภาคหลายจังหวัดนะครับเป็นละครแนวพีเรียดฟอร์มยักษ์เรื่องรอยไหมของพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะครับตอนนี้ก็กลับมาถ่ายทำในกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งเสร็จไปแค่ 40% อย่างที่ผมบอกไป
อืม
เขาบอกช้าเพราะว่าความละเอียดของการถ่ายทำฮะพี่ออฟบอกอย่างนั้น
อื ม
ความเป็นพีเรียดมันทำให้ ถ่ายค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผู้กำกับมันบ้าด้วยมัน <laughs> อยากได้สเกลใหญ่บางที อะไรเงี้ยมันก็เลยความยากมันอยู่ตรงอย่างเวลาคัดกว้างทีมันก็เหนื่อยทีนึงแล้วก็อย่างในวังในเวลาเซต เรื่องใหญ่อะ
สำหรับนักแสดงที่นอกจากความยากในเรื่องการถ่ายทำอันละเอียดของผู้กำกับแล้วนะคะก็ยังมีเรื่องของภาษาและก็เรื่องของเสื้อผ้าอีกด้วยล่ะค่ะ
มันต้องถามว่าชอบในอากาศไหนคือถ้าช่วงอย่างเงี้ยอากาศเย็นๆบ้างก็โอเคใส่ได้แต่ถ้าร้อนๆอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวอย่างเช่นไปใส่ตอนที่อยู่ ทางเชียงใหม่ทางเหนืออะไรเงี้ยมันก็โอเคไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ถ้าต้องใส่แล้วมาเข้าฉากอยู่กรุงเทพแล้วช่วงหน้าร้อนนี่ ก็เหงื่อตกเหมือนกันครับก็ลำบากครับเข้าห้องน้ำมันไม่เท่าไหร่เพราะโจงมันกว้างไงเราไม่ต้องถอดก็ได้
อ๋อมีเทคนิคเฉพาะตัว
มีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาใส่ก็ต้องแบบยืนให้เขาม้วนแล้วก็แบบ ไอ้ทางขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ลำบากนิดนึง
บางทีคือเราไม่รู้ตัวไงว่าไอ้ที่เราใส่อยู่ที่เรา แบบเดินไปกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่เนี่ย มันมีค่าขนาดไหนก็ต้องแบบคอยพอรู้แล้วก็ต้องคอยระวังด้วยเหมือนกัน
เข้าห้องน้ำยากไหมคะอยากรู้
อะไรนะ
เข้าห้องน้ำยากไหมคะอย่างนี้
จะให้โชว์ให้ดูไหมครับว่าทำยังไงไม่ยาก
มันแบบ มันสำเร็จรูปหรือว่ามันต้องแบบนั่ง
มันต้องพันครับจริงๆแต่ว่า
พันเนาะพันแบบของแท้ original เลยอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
original จริงๆแต่เราก็พอถึงเวลาแล้วนะคนเราก็ต้องเอาตัวรอดนะมันก็ต้องหาวิธีจนได้ว่ามันจะไม่ทำให้เขาของก็เสียหายแต่ว่าเราก็เอาตัวรอดได้เหมือนกัน
ค่ะ
เอาว่าหลักๆเลยสิ่งแรกที่นักแสดงทุกคนคงนึกถึงคือเรื่องภาษานะคะ ที่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บทในเรื่องนี้ยากนิดนึง แล้วก็มีการปรับบทอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมใจที่จะมาท่องภาษาเหนือกันหน้าฉากบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมีทำให้ช้าบ้างไหมคะกับหลายๆคน
โอ้อยู่แล้วค่ะ <laughs> อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยคำภาษาเหนือว่าก็จำได้ก็จำง่ายนะคะ แต่สำเนียงนี่สิที่จำยาก
นะครับ เรื่องบทเนี่ยมันต้องใช้สมาธิคุณในการจำถูกไหมฮะ แต่เรื่องไปงานมอเตอร์โชว์กับสงกรานต์จนคนเขาเมาส์กันบอกว่าสงกรานต์นี่ซื้อรถให้แอฟคันยังไงนะคุณนะเออ
ว้าว
ไม่มีค่ะไม่มีมีก็ดีเลยค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะยัง ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีผู้ชายคนไหนมาซื้อรถให้ค่ะซื้อเองค่ะ
แต่ไปด้วยกันจริงๆไปดูเล็งอะไรอย่างเงี้ยคะ
ค่ะไป ไม่ละค่ะพอดีวันนั้นการไปทำงานค่ะแล้วแอฟก็ติดไปด้วยก็แค่ไปส่งเฉยๆ
ถึงจะไม่ซื้อรถให้ตอนนี้แต่ถ้าต่อไปได้มาฟรีๆก็พร้อมน้อมรับด้วยความยินดี <laughs> ใช่ไหมล่ะคะ แหมคุณแอฟเขาขับแบบ Porsche Cayman อะไรอย่างงี้
อ๋อขับพอช อยู่แล้วใช่ไหม
เขาซื้อเอง
อ๋ออ่ะครับผม